นะครับสำหรับฐานสุดท้ายที่เราได้เรียนรู้กันเมื่อสักครู่อาจารย์สวัสดิ์ถามไปแล้วใช่ไหมในห้องประชุมว่าน้ำมัน นะผมเข้าเรื่องเลยล่ะนะครับน้ำมันสิ่งที่เราต้องพบเจอคือน้ำมันเบนซินถูกต้องไหมครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในการไปที่เกิดเหตุปุ๊บเราจะไปเจออะไรฮะน้ำมันรั่วน้ำมันไหลออกมาถูกต้องไหมครับถ้าโชคดีมันจะยังไม่เกิดการจุดติดลุกไหม้ถูกต้องไหมแต่ถ้าเราโชคร้ายกรณีถ้าเราไปถึงที่เกิดเหตุแล้วปรากฏว่ามันเกิดการรั่วไหลออกไปฮะทีนี้เราต้องไปรอไหมว่ากว่าทรายจะมาเราต้องไปรอกว่ารถน้ำจะมาไหมฮะต่อไปนี้ไม่ต้องแล้วนะครับวันนี้เราจะมาไขกระจ่างข้อข้องใจทุกท่านได้รู้ว่าเครื่องดับเพลิงประเภทไฟเอก 2000 ที่เรามีอยู่ต่อไปจะต้องติดรถนอเขตทุกคันวันนี้เราเรียนรู้ไปแล้วถึงประสิทธิภาพในเรื่องการใช้ในการดับเพลิงถูกต้องไหมแต่ต่อไปเราจะต้องใช้น้ำยาตัวนี้ในด้านของการกู้ภัยได้ด้วยนะครับผมเน้นย้ำนะน้ำยาตัวนี้ใช้ในงานกู้ภัยได้ด้วยใช้อะไรได้บ้างล่ะวันนี้นะครับเราจะจำลองสถานการณ์เราไปถึงที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ครับเราว่าน้ำมันเบนซินคำถาม น้ำมันเบนซินหนักกว่าหรือเบากว่าอากาศครับใครว่าเบากว่าอากาศยกมือ เบากว่าอากาศยกมือความหมายคือมันรั่วไหลออกมาที่พื้นแล้วเนี่ยมันไหลปุ๊บมันเบากว่าอากาศมันระเหยขึ้นไปเลยใครว่าเบากว่าอากาศยกมือ ใครว่าน้ำมันเบนซินหนักกว่าอากาศยกมือครับ ใครไม่รู้ยกมือ เอาล่ะนะ เดี๋ยวต่อไปนี้นะครับเราจะพิสูจน์ให้ดูว่านะครับฐานต่อไปที่ผมจะจำลองเรื่องของการฝึกก็คือการทดสอบไอน้ำมันโอเคไหมฮะไอน้ำมันอ่ะครูฝึกเตรียมตัวโซฮอล์95ซึ่งเติมในรถยนต์ทั่วไปโอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราไปถึงที่เกิดเหตุเขาบอกว่าน้ำมันเกิดการรั่วไหลหรือเจิ่งนองอยู่ในขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่นะครับน้ำมันเกิดการรั่วไหลอยู่ถ้ามันเบากว่าอากาศน้ำมันหรือไอระเหยชุดนี้ทั้งหมดมันจะต้องล่องลอยไปถูกต้องไหมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ท่านได้เห็นภาพนะครับดูนะฮะที่อาจารย์สวัสดิ์ถืออยู่คือคบเพลิงนะคือคบเพลิงผมมีครูฝึกเป็น safety ให้อยู่นะฮะ ถ้าน้ำมันตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยเอาคบเพลิงลากเข้ามานะทิศทางนะทิศทางอาจารย์นะต้นลมนะ
ดูสิครับ ระยะเท่าไหร่
ครับ ตอนนี้อาจารย์จะอยู่ใต้ลมนะครับทิศทางน้ำมันถ้ามันเบากว่าอากาศนะครับปุ๊บปรากฏว่ามันจะไหลขึ้นไปแต่ถ้าหนักกว่าอากาศครับคบเพลิงจะยังไม่ถึงตัวน้ำมันนะมันจะเกิดการจุดติดตอนนี้ลมแรงมากลมแรงมากขอคบเพลิงแรงๆหน่อยยังติดอยู่ฮะอาจารย์ใช้ค่อยลากเดินเข้ามานะตอนนี้ทิศลมมันแปรปรวนนะฮะทิศทางของลมอยู่นะฮะมันแปรปรวนถ้าน้ำมันมันหนักกว่าอากาศผมเน้นย้ำนะครับคบเพลิงลากเข้ามาปุ๊บในขณะที่คบเพลิงลากเข้ามายังไม่ถึงตัวของน้ำมันมันจะเกิดการจุดติดทันที
มาแล้ว เห็นไหม ลมมันเป่าออกไป
อันนั้นจะเรียกว่าหนักกว่าอากาศทั้งหมดทราบ
ทราบ
แต่ถ้ามันเบากว่าอากาศเมื่อไหร่ปุ๊บเดินเข้ามานะครับมันจะระเหยไปหมดเลยต้องมาจิ้มที่ตัวน้ำมันอย่างเดียวและเดี๋ยวคอยดูภาพ อ่ะลองดูใหม่
ลมกำลังมาจากทิศเหนือ
ขอน้ำมันเพิ่มหน่อยฮะ
อาจารย์อยู่ทิศใต้
ดูนะฮะตอนนี้น้ำมันผมเทราดไปแล้วนะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 5 เมตรค่อยๆลากเข้ามาครับครู ลากเข้ามาดูที่ทางลมลากติดพื้นเลยเขาคนติดพื้นลากเข้ามายังไม่ถึงไอน้ำมันนะพอถอยหลังถอยหลังไปหน่อยถอยหลังเดินเข้ามาเดินเข้ามา ลากติดพื้นเลยติดพื้นเลยเห็นไหมว่ายังไม่ถึงไอน้ำมันเห็นไหมไอระเหยเข้าไปยังไม่ถึงตัวยังไม่ถึงตัวยังไม่ถึงตัว ปึ๊บเห็นไหมครับเกิดการจุดติดไหมครับอย่างนี้แสดงว่าน้ำมันหนักกว่าหรือเบากว่าอากาศ เยี่ยมมากขอเสียงตบมือให้คุณต๋องหน่อยฮะ